สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะกับเอ้ย Tutaphafan อันนี้มันเป็นสะพานพันว่าสะพานน้ำค่ะ อยู่ประเทศฝรั่งเศส อยู่เมืองกุน เอาบ่แม่นลืมมาเด้อค่ะ เอาขอโทษหลายๆ อยู่เมืองคุนนิกค่ะเออคุนนิก เมืองคุนนิกนะจ๊ะเด้อ อันนี้ก็สร้าง อันนี้มันเป็นสะพานเก่าเด้อค่ะ แต่ว่าใช้งานได้อยู่ เป็นสะพานน้ำลอยฟ้า เอ่ยตุ๊กตาว่า เพราะว่าข้างล่างนี่มันเป็นแม่น้ำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มัน อู้ยาวเด้อค่ะ ออกทางนั้นก็เป็นเขื่อนดำ อันเขื่อนเพิ่นออกมา ออกจากเขื่อนก็มาเจอสะพานนั้น สะพานน้ำเนาะค่ะเนาะ Aqua Aqueduc ค่ะ ก็ Aqua ก็คือน้ำแม่นบ่คะ Duc ก็คือสะพาน สะพานน้ำค่ะ ก็เป็นอันการสร้างที่ว่าวิวัฒนาการสมัยก่อนเนาะค่ะเนาะ เก่งขนาดเลยเด้อค่ะ งามค่ะ อันนี้งาม อันนี้พูดจากใจจริงงามอีหลีเลย แล้วก็สถาปัตยกรรมของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ คนฝรั่งเศสเพิ่นสร้าง แข็งแรงค่ะ อันนี้มาเท่าเหลืออันเหิงว่าเด้อค่ะ มันต้องสสมัยก่อนเด้อค่ะ นี่ยังใช้งานได้อยู่ค่ะ คุณภาพทุกอย่างความปลอดภัย สะพานน้ำนี้แล้วข้างล่างเป็นแม่น้ำใหญ่เด้อค่ะ ไหลผ่าน เอื้ออยู่บนเขาเนาะค่ะเนาะ มันก็ มันก็ค่อยไต่เขาลงเสียเป็นขั้นเป็นขั้นลงเสียค่ะ แต่ก็เป็นประสบการณ์เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบ๊าดที่โธ่เอยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อค่ะ สมัยคนสมัยรุ่นก่อนมันสร้างคุณภาพล้นเหลือเนาะค่ะเนาะ งามตาค่ะ เป็นที่ ที่ว่าคนก็มาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งอันที่ว่าทำได้แบบเหลอซี้ค่ะ สมัยก่อนเพิ่นเพิ่นเก่ง เพิ่นคิดออกมาแล้วเอาน้ำล่องเรือแล้วข้างล่าง ก็มีแม่น้ำสายน้ำใหญ่เด้อค่ะ กว้างไหลผ่าน เพราะว่าเป็นหุบเขาเนาะค่ะเนาะ ลงมาก็อ้าเก่งขนาดเลยค่ะ อันนี้ต้องยกชมเพิ่นว่าคนรุ่นก่อนเพิ่นความคิดดีขนาดเลยค่ะ ยังเป็นการอันระบบการท่องเที่ยวการสัญจรไปมาเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากก็เป็นเรือสำราญเพิ่นล่องมาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มีเวลาเด้อค่ะ ถ้าเจ็ดโมงแล้วเพิ่นสิบ่เปิด อันเขื่อนนี่เพิ่นเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าฮอดทุ่มหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เพิ่นก็ปิดเด้อค่ะบ่ได้มีเพื่อผ่านอีกเลยนะคะนี่ เพราะว่าถ้าเธอเอ้ยมาฮอดนี่ประมาณห้าโมงเนาะค่ะเนาะห้าโมงแล้วเพิ่นก็บ่ได้ให้คนผ่านอีกเลย ก็ปิดเลยค่ะ ก็สงสัยเป็นระบบความปลอดภัยเอ้ยว่าเนาะ เพราะว่าบ่ได้ให้ใช้ว่าหมดมื้อหมดคืนซี้นะคะ แต่ว่าคุ้มนะคะเด้อก็ได้มาเห็นมาอันนั้นก็ ขอบคุณหลายๆเนาะคนก็มาเบิ่งดีนะคะเพราะว่านักท่องเที่ยวคนมาเที่ยวเนาะค่ะเนาะเพราะมันมีแคมปิงแล้วก็มีสถานที่พักผ่อน โรงแรมพวกอันนั้นเยอะแยะค่ะมันเป็นเพราะมันเป็นที่ท่องเที่ยว แต่ว่างามตาคุ้มค่ะอันนี้ก็ The Aqueduct หรือว่าสะพานน้ำที่ประเทศฝรั่งเศสเมืองกุนิกนะจ๊ะเด้อ